งามเกรียงไกรศรีอภัยเลิศล้ำผู้นำเกม ผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับนางสาวเนติมาพลนาการและนางสาวเมวดีเผือกแย้ม ผู้ถือธงโรงเรียนนะครับนายจิรพัฒน์คงท่าเรือ นายชัดชัยโตวังจรและนายณัฐกรไตรมาส
ต้องบอกว่าวงโยธวาทิตที่นำขบวนอยู่ตอนนี้นะครับเป็นวงโยธวาทิตที่ได้รางวัลระดับประเทศมาแล้วนะครับ วงโยธวาทิตชุดนี้นะครับพร้อมด้วยขบวนธงและตามด้วยผู้ถือป้ายที่น่ารักนะครับและความ smart ของผู้ถือธงโรงเรียน เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเมื่อถึงหน้าประธานนะครับขอให้วงโยธวาทิตได้รอขบวนด้วยนะครับวงโยธวาทิตของโรงเรียนศรีอภัยขอให้รอขบวนด้วย ในปีที่ผ่านมาโรงเรียนศรีอภัยเป็นเจ้าภาพนะครับฉะนั้นในขบวนพาเหรดคนจึงน้อยและเราได้ยินเสียงมาว่าโรงเรียนศรีอภัยทำไมใช้คนน้อยจังปีนี้จึงบอกว่าจัดเต็ม
โรงเรียนสะอาดต้อนรับนะครับแปลอักษรเป็นศรีอภัยนะครับสำหรับ กองเชียร์โรงเรียนศรีอภัยก็ร้องเพลงมาร์ชเหลืองแดงนะครับก็ต้อนรับนะครับ โรงเรียนของเรานะครับ
เป็นการแสดงคาถาประกอบเพลงมาร์ชเหลืองแดงนะครับซึ่งแสดงอยู่บนอัฒจันทร์ในตอนนี้
แถวที่มีหมวกขาวอ่ะหมวกขาวส้มอ่ะ น้องอี้ก็ถัดแว่นน้องใส่แว่นคนนึงที่ถือไอแพดอยู่สีฟ้า
นี่คือความเข้มแข็งความ smart และความงดงามของคทากรของหลานย่าชื่น
ซึ่งคทากรของเรานะครับนายเบญจพลทรงศรีวัฒนานายณพันธ์สุขโตนายเตชะนัทศรีรัชดากรนายเบญจพลสีขาวนายณัฐวุฒิจุลไพโรจน์นายปวริศรุ่งช่วงนาย กันทองล้วนนายกฤษณัฐฐานุพงษ์พานิชนายโอภาสแตงเลียนนายทิสันตันติเวชวุฒิกุลนางสาววริษาเหล็กกล้านางสาวพิพิชาโสพลมณีนางสาวศิริรักษ์ลือชัยนางสาวการธิดาเสถียรการและนางสาวพนพันธ์ภูลสวนนั่นคือดรัมเมเยอร์นะครับจำนวน15ไม้นะครับ
และขอเสียงปรบมือส่งขบวนของโรงเรียนศรีอภัย
ครับ มาในชุดกางเกงสีแดงนะครับแล้วก็